อยู่กับพวกเราในรายการ The Battle รายการที่จะหยิบประเด็นร้อนมาถก
ยกคู่ gadget มาเทียบ
และสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของครอบครัวค่ะ
ฮะครอบครอบครัวอะไร น้องเก่งจะแต่งงานก็ไม่บอกพี่ก่อนแล้ววันนี้ก็เซอร์ไพรส์กันกลางรายการเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยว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 
แจกการเมื่อไหร่เมื่อจะได้พี่เตรียมตัว
เหรอ น้องจะแต่งงานเหรอ
อ้าวก็บอกคุณของครอบครัวก็ต้องแต่งงานปะ
ไม่ใช่ นี่มันรายการ ไอ ที ครอบครัวที่จะพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ครอบครัวที่เป็นคนค่ะ แต่เป็นครอบครัวของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาอย่าง Mate เก้า แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปถึงเรื่อง Huawei Mate เก้า
อืม
มาดูครอบครัวก่อนหน้านั้นก่อนดีกว่า
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Huawei พีเก้าถูกไหมครับ
พีเก้า
พี เก้า ก็จะมี
อ่า
พี เก้า plus มี พี เก้า Lite อะไรแบบนี้ที่แบบมาเป็นรุ่นแบบพร้อมๆกันตัว
อ่า
พี เก้า เองเนี่ย เอ่อตอนนั้นที่มีกระแสโด่งดังมากมายคือเรื่องของตัวไลกาถูกไหม
เพราะว่าเป็นรุ่นแรกที่มีความร่วมมือในการพัฒนากับไลกานะคะ
ใช่นะครับแล้วก็มีกล้องไลกาสำหรับตัว พี เก้า นะครับผม พี เก้า พี เก้า plus นี่ก็เป็นสองรุ่นที่โอ้ยคนก็สนใจมากขายดีเป็นอันดับต้นๆของ
ขายดี
Huawei ในบ้านเราแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทาง Huawei เนี่ยพัฒนาต่อในส่วนของตัวกล้องไลกานะครับจากที่เกิดว่า
อืม
พี เก้า เนี่ยทำตลาดมาได้และปูทางมาได้ดีด้วยชื่อของไลกาเพราะฉะนั้นก็จับมาสานต่อด้วยตัว
ค่ะ
Mate เก้า ถูกป่ะ
แล้วมันมีความต่างกันยังไงบ้างอ่ะพี่พัฒน์
อืม เอาต่างกันแน่นอนครับในเรื่องของเอาง่ายๆก่อนถ้าเอาเป็นเรื่องของกล้องไลกาก่อน
ค่ะ
ตัว พี เก้า เนี่ยก็คือเป็น generation แรกของกล้องไลกาก็จะมีเรื่องของกล้องคู่การใช้งานรวมภาพขาวดำภาพสีให้ความละเอียดมากขึ้นมี
อืม
contrast มีมิติพอมาเป็น Mate เก้า เนี่ยก็จะเป็นกล้องไลกา generation สองก็มีการเพิ่มในเรื่องของ ตัวเซ็นเซอร์ให้ดีขึ้นรับแสงได้มากขึ้นนะครับกล้องคู่ก็จะเป็น
ค่ะ
สิบสอง ล้านบวกกับ ยี่สิบ ล้าน
อ๋อ คือตัว monochrome เพิ่มเป็น ยี่สิบ ล้านเลย
ถูกต้องนะครับแล้วก็มีการเพิ่มตัว
โอ้
โอ เอส หรือการสั่นเข้ามาซึ่งตัว พีเก้า
ค่ะ
ไม่มี
เรื่องกล้องพัฒนาไปแล้วเรื่องหน้าตาก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ
อืม หน้าตาต้องบอกว่าถ้าจะมองถึงซีรีส์เองของมันเองนะถือว่าไม่เปลี่ยนเพราะว่า
อืม ค่ะ
P เนี่ยเป็นซีรีส์แบบเน้นเบาบางส่วน Mate มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับพวกเรือธงแต่ว่าเน้นแบบจอใหญ่ด้วยแบตอึด
เพราะแบตตัว Mate ก็อยู่ได้นานกว่าตัว พี เก้า พอสมควรเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าซีรีส์ Mate เนี่ยแบตเตอรี่มันก็จะมาประมาณ สี่พัน มิลลิแอมป์ส่วนของ P ก็จะเป็นแบบเน้น body แบบบางเบาๆหน่อยแบตก็จะประมาณ สองพัน กว่ามิลลิแอมป์อะไรประมาณนี้
อืม มีอะไรที่มันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอีกไหม
ต่างกันอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของซอฟต์แวร์ภายในครับ Emotion ยู ไอกับ
อืม
Android version นะครับแต่วันนี้ก็เป็นเวอร์ชันเก่าเป็น
อ๋อ
Emotion ยู ไอ เวอร์ชันเก่ามาพร้อมกับ
ค่ะ
Android หกจุดศูนย์ Mate ก็จะมาพร้อมกับเวอร์ชันใหม่เลยแล้วก็เป็น Android เจ็ด Nougat แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยตัวนี้ก็กำลังจะอัพตามไปแล้วพีเก้าพีเก้า plus เนี่ยใช่กำลังจะอัพเป็น
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ต่างกันเนาะ
Nougat แล้วก็เป็น
อืม
Emotion ยู ไอ เวอร์ชันใหม่ด้วย
เพราะฉะนั้นก็จะได้ฟีเจอร์ที่เหมือนเหมือนกัน แต่มันก็คือทำมาตีตลาดคนที่ใช้งานต่างกัน อย่างที่บอกว่าคือหนึ่งเรื่องของขนาด
อืม
สองเรื่องของการตอบโจทย์ในเรื่องของดีไซน์กับเรื่องของแบตเตอรี่ด้วย
ใช่แล้วครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครลังเลว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ย พี เก้า กลุ่มพีเก้ามันลดราคาเออ
ราคามันลงมาเยอะน่าสนใจเลยว่าเฮ้ย
จะยังไงด
จะซื้อีจบจบแบบรุ่นใหม่ไปเลยกล้อง Leica เวอร์ชันใหม่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็วันนี้เรามาเจาะตัว
อืม ค่ะ
Mate เก้า กันเลย
ใช่ แต่ Mate เก้า ไม่ได้มาตัวเดียว ครอบครัวนี้มี สาม คน
ถูกต้อง
มี Mate เก้า Mate เก้า Pro แล้วก็ Mate เก้า Porsche Design
อ่าใช่แล้วสำหรับตัว Mate เก้า แล้วก็ Mate เก้า Pro กับ Porsche Design เนี่ยส่วนที่เหมือนกันก็คือเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์
อืม
ตัวสเปคภายใน
ค่ะ
แล้วก็ตัวกล้องที่เป็น Leica เวอร์ชันใหม่
แล้วก็แบต สี่พัน มิลลิแอมป์เหมือนกันด้วย
อ่าใช่แล้วในส่วนของชิปเซ็ตตัวใหม่ของ Huawei Mate เก้า ก็คือ Kirin เก้าหกศูนย์ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นชิปตัวล่าสุดที่ Huawei พัฒนาขึ้นมา แล้วก็ไปจับมือกับ Graphic Processing Unit หรือว่า จี พี ยูจากทาง
อืม
เอ อาร์ เอ็ม นะครับ
โอ้ แล้วเขาบอกว่าจากการทดสอบประสิทธิภาพกับค่ายอื่นๆนะ ประสิทธิภาพของตัวชิปเซตเนี้ยไม่ได้แพ้กันเลยนะ
ใช่แล้ว
นอกจากนี้เขายังรองรับ สอง ซิมด้วย
อ่าถูกต้องนะครับอันนี้ก็ระบบสองซิมของตัว
อ๋อนะคะ
Mate เก้า นะครับ ทั้ง สาม รุ่นเลย
อืม
Mate เก้า Mate เก้า Pro Porsche Design เองนะครับ ก็
ค่ะ
สามารถที่จะใช้งาน สี่จี ในซิมที่ หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ส่วนซิมสำรองหรือซิมที่สองเนี่ย ก็สามารถจะ standby ระบบ สามจี ได้
และอย่างที่เกริ่นกันไปว่าเรื่องของกล้องทั้ง สาม ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นเรือธงได้อัดเต็มมาทั้งหมดเลย
ใช่แล้วครับ ในส่วนของกล้องหลังครับ Leica Generation สอง เนี่ย ตัวกล้องหลักก็ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ
ค่ะ
ตัวกล้องที่เป็น monochrome นะครับ ก็ ยี่สิบ ล้านพิกเซล
ให้เยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ
อ่าใช่ แล้วก็มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยเพื่อให้การถ่ายภาพเนี่ยจากเดิมที่ตอน พี เก้า กับ พี เก้า Plus เนี่ยบางคนแบบว่าเจอแสงน้อยๆแล้ว ยกขึ้นมาชัตเตอร์ต้องนิ่งมากๆไปซูม
มันสั่นไง
ไปซูมดูเฉยๆแล้วมันสั่นเล็กๆ ใช่ไหมแต่ตอนนี้คือตัว
อ่า
Mate เก้า เนี่ยทั้ง สาม รุ่นเลยก็มีการใส่ตัว S หรือระบบกันสั่นเข้ามาให้แล้วนะครับ
แล้วพวกฟีเจอร์ในการถ่ายภาพมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่ หรือคล้ายๆเดิม
อ่ามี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 เพราะว่าอันนี้คือในส่วนของตัวกล้องที่เป็น Generation สอง นอกจากตัวกันสั่นแล้วใช่ไหมคนบอกว่า
ค่ะ อืม
สิบสอง ล้านพิกเซลบางทีแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยพอไอ้ตัวนี้ Mate เก้า เนี่ยก็มีโหมดที่ว่าจะอัพความละเอียดขึ้นไปเป็น
ค่ะ
ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลได้ด้วยการใช้ตัวเซนเซอร์สี สิบสอง ล้านนี่แหละมาร่วมกับตัว
ค่ะ โมโนโครม
monochrome แล้วอัพความละเอียดขึ้นไปอีกเป็น
ค่ะ
ยี่สิบสาม พิกเซลได้
ส่วนกล้องหน้าให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล ก็ยังคงคอนเซปต์ beauty เหมือนเดิมด้วย
ใช่แล้วครับ แล้วก็มีระบบโฟกัสให้ด้วย กล้องส่วนมากกล้องหน้าเซลฟี่มันจะเป็นแบบ fix focus อันนี้ก็มีระบบ auto focus มาให้ในกล้องหน้านะครับ สามารถที่จะแบบถ่ายใกล้ๆก็ได้ หรือยื่นไปไกลๆอยากได้แบบทั้งคนทั้งวิวเนี่ยก็ทำได้
อืม มันเป็น real time auto focus ด้วยป่ะคะ
อันนี้ถูกต้องครับ ก็คือเลื่อนเข้าเลื่อนออก
ก็แปลว่าเราปรับระยะ อ๋อ มันก็ auto focus ให้เลย
มันก็จะจับเหมือนกับจับหน้าเรา แล้วก็เริ่มโฟกัสโฟกัสที่หน้าเรา ส่วนกล้องคู่ด้านหลังนะครับ ที่บอกว่ามีเซนเซอร์สีกับเซนเซอร์ขาวดำเนี่ย
ค่ะ อืม
กล้องคู่ทำอะไรได้
หน้าชัดหลังเบลอเบลอ
ถูกต้องนะครับ ด้วยการเปิดโหมด F นะครับ เปิดลบแสงไว้แล้วก็ตั้งค่า
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายแชะไปเลย หลังจากถ่ายภาพมาเสร็จแล้ว
อ่า
อยากได้หน้าชัดหลังเบลอ ก็กดเข้าไปแก้ไข แล้วก็เลือกปรับโฟกัสด้านหน้าให้มันชัดใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วละลายด้านหลังไปเลย
อืม
ถูกไหมอยากได้ละลายแค่ไหนก็ดันเอา
อืมก็จะได้ feeling เนาะ
ปรับได้
นี่คือเรื่องของกล้องที่ทั้งสามรุ่นมีเหมือนกัน อีกหนึ่งเรื่องที่มีเหมือนกันก็คือแบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์เลยนะ
ใช่แล้วแล้วก็ระบบ fast charge
แล้วเขายังมีการบอกด้วยนะว่าชาร์จแค่ ยี่สิบ นาทีใช้ได้เลย หนึ่ง วัน
อ่าเรื่องของการประหยัดพลังงานเนี่ยชิปคิรินเขามีชื่ออยู่แล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้
อ่ะถูก
Mate มารุ่นไหนก็หนึ่งวันเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วใช้งานธรรมดาไงก็ทะลุสองวันแน่นอนระบบชาร์จเร็วเนี่ยนอกจากจะชาร์จเร็วแล้วนะครับในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ย
อืม
มีการควบคุมระบบการระบายภายในไปด้วย สามารถเสียบชาร์จไปอุณหภูมิภายในตัวเครื่องเนี่ยเท่าๆกันทั้งหมดมัน
อืม
balance มีการกระจายความร้อนดี
อ๋อไม่มีร้อนเฉพาะจุดอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ได้มีร้อนเฉพาะจุดครับ
และอีกหนึ่งเรื่องที่เหมือนกันในครอบครัวนี้ก็คือเรื่องของ Android เจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็รวมถึง Emotion ยู ไอ ด้วย
อ่าใช่แล้ว
นะ อันนี้มีฟีเจอร์อะไรเด่นๆบ้างคะสำหรับ Emotion ยู ไอ ในเวอร์ชันนี้
ในเรื่องของ Emotion ยู ไอ ก็จริงๆเขาจะเก็บเอกลักษณ์ของตัว Knuckle ไว้หมดเลย
ก็คือการใช้ข้อนิ้ว
Knuckle Gesture ใช่การที่ใช้ข้อเนี่ยเคาะเคาะไถไถรูปรูด
แตะเคาะเลื่อน อืม
แล้วก็สามารถจะจะภาพหน้าจอได้บันทึกวิดีโอได้รวมถึงการแบ่งหน้าจอเป็นสองส่วนเปิดสองแอป
ค่ะ เออ น่าสนใจเหมือนกันนะคะ และอย่างที่บอกมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุด Nougat เจ็ดจุดศูนย์ ด้วย เห็นไปแล้วเหมือนกันหลายอย่างมาก หลายๆคนก็เริ่มงงว่า
อืม
เอ๊ะ บอกความเหมือนแล้วยังไงอะเราต้องเลือกไหมอะ
ถ้าเหมือนขนาดนี้เออถ้าเหมือนขนาดนี้แล้วยังไงต้องเลือกหรือเปล่าถูกไหม
งั้นซื้ออะไรก็ได้หรอ แล้วเขามีมาสามรุ่นทำไมอะ เอาพี่พัฒน์แล้วแบบนี้น้องจะทำตัวยังไงเนี่ยฮะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเบรกหน้ามาดูเรื่องของความต่างของสามรุ่นกันดีกว่า
สำหรับอย่างแรกที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ในครอบครัวของ Mate เก้า ก็คือเรื่องของหน้าตาแล้วก็การดีไซน์นะพี่พัฒน์
ใช่แล้วครับอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยเพราะว่าดีไซน์ของทั้งสองรุ่นเนี่ยแตกต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอแล้วก็รูปร่างตัว
อืม
Mate เก้าเนี่ยเขาต้องการที่จะแบบว่าจับตลาดเดิมของผู้ใช้งาน Mate อยู่ก็คือเป็นตัวเครื่องเหลี่ยมๆหน่อยใหญ่ๆและส่วนที่เติมเข้ามาเป็นรุ่น Mate เก้า
ค่ะ
Pro ตัวนี้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการออกแบบให้มันดูแบบทันสมัยมากขึ้นดูมีความเป็น feminine
อ๋อ บางเบา
มีความโค้งบางเบาให้มันดูแบบดูสวยงามมากขึ้นแล้วก็ขนาดจอที่เล็กลงมาก็ช่วยให้มันจับถือได้ง่ายขึ้นด้วย
คือถ้าเป็นตัว Mate เก้า เนี่ยจะเป็น ห้าจุดเก้า นิ้ว
อืม
นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Mate ที่เป็นตัว Pro กับ Porsche Design หน้าจอจะเหมือนกันที่ ห้าจุดห้า นิ้ว
ใช่แล้ว
แต่ว่า ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยความละเอียดเป็น สอง เค ด้วยนะ
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Mate เก้า ความละเอียดตัวนี้เป็น Full เอช
เป็น Full เอช ดี
ดี
นอกจากจะเป็นหน้าจอที่ขนาดเล็กกว่าแล้วความละเอียด สอง เค แล้วเนี่ย
ค่ะ
ด้วยความละเอียดหน้าจอขนาดนี้เนี่ยทำให้ตัว Mate เก้า Pro เนี่ยเป็นรุ่นที่รองรับตัว Google Daydream ด้วย
ความต่างอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือตัว ROM กับตัวหน่วยความจำภายในต่างกันนะ
อืม ถูกต้อง
สามรุ่น
ใช่แล้วครับสำหรับตัว Mate เก้า รุ่นปกตินะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความจำภายในนะครับ
ค่ะ
หกสิบสี่ กิกะไบต์
แรม สี่ กิก
ใช่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Mate เก้า Pro อัพขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นความจำภายในจะเป็น
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์
แรม หก กิก
ใช่แล้วก็ตัว Porsche Design ตัวท็อปสุดของเขาเนี่ย
อืม ค่ะ
ความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์
ว้าว
อืม
แรมก็ หก กิกเท่ากัน
อ่ายังเท่ากับตัว Mate Pro
แต่เดี๋ยวนะ สองห้าหก กิกเนี่ย มันยังต้องเพิ่มหน่วยความจำภายนอกอีกไหม
ทั้งสองรุ่นคือ Mate เก้า Pro กับ Porsche Design เขาตัดทิ้งไปเลย
คือใส่ micro เอส ดี card เพิ่มไม่ได้ละ
อ่าใช่แล้วรุ่นที่ยังเติมเมมได้อยู่ก็จะเป็น Mate เก้า รุ่นปกตินะครับหกสิบสี่กิกเนี่ยเติมเมมได้
มีแค่รุ่นเดียว ค่ะ
เป็นช่องซิมที่สอง Hybrid Slot
นอกจากนี้อีกหนึ่งอย่างที่ต่างกันก็คือเรื่องของราคา อันนี้สำคัญมาก ไล่ราคากันหน่อยละกัน
อืม
รุ่นเล็กสุดนะคะ Mate เก้า เปิดตัวมาที่ สองหมื่น สามพันเก้าร้อย บาท
สำหรับตัว Mate เก้า Pro นะครับก็
ค่ะ
อัพราคาขึ้นมาหน่อยหนึ่งเป็น สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท
แต่ว่าราคาที่เพิ่มมาเท่านี้เนี่ยก็แลกกับสิ่งต่างๆที่เพิ่มมาเหมือนกันใช่ไหม
ถูกต้องนะครับมีทั้งหน้าจอโค้งครับสองด้านความละเอียดที่สูงขึ้น
อ่า เป็น สองเค
เป็นสอง เค นะครับมีหน่วยความจำภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็ รอมหก
ค่ะ
กิกะไบต์
แต่ถ้าเกิดใครบอกว่า เอ้ย สองรุ่นนี้ก็ดีนะ แต่ว่าไหนๆเขามีรุ่น Porsche Design อยากเป็น Limited Edition ในเมืองไทยแปดร้อยคน
อ่าถูกต้อง ใช่
ราคาอยู่ที่
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ประมาณครึ่งแสน ซึ่งรุ่นนี้นอกจากจะซื้อยากเพราะมีจำนวนจำกัดแล้วนะคะ คือรุ่นนี้ถ้าถามเทียบเรื่องสเปคอะกับตัว Pro ต่างกันไหม
เทียบสเปคกับตัว Pro เนี่ยต่างกันอย่างเดียวภายในก็คือเรื่องของตัวความจำ
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อืม
เป็น สองร้อยห้าสิบหก
แล้วภายนอกต่างกันไหมคะ
นอกจากเรื่องของโลโก้ของ Porsche Design แล้วใช่ไหมแล้วก็ตัวด้านล่างวัสดุด้านหลังก็จะเป็นโลหะคนละแบบ
อืม อืม
อ่ะคือตัวนั้นจะเป็นแบบเอ่อเหล็กที่ขัดเงาขึ้นมันสีดำสวยเลยแหละแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวเคลือบใช่ตัวกล่องก็ดูพรีเมียมกว่า
แล้วก็มีโลโก้ อ๋อทำเป็น Limited Edition ว่าอย่างนั้นเถอะ
เออ ใช่แบบเป็นกล่องใหญ่ๆมีของแถมเยอะๆมีหม้อแปลงให้สองอัน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เรามาสรุปกันดีกว่าว่าใครควรจะซื้อแบบไหนอะไรยังไงบ้างอะถ้าเป็นพี่พัฒน์พี่พัฒน์ซื้อรุ่นไหนคะ
อืม Mate เก้า Pro
เพราะ
เพราะว่าถ้าคุณเคยใช้ซีรีส์ Mate มาก่อนนะ
อืม
หยิบตัวนี้มามันจะดูเดิมๆคือถ้ามองด้านหน้าเนี่ยเทียบกับ Mate แปดแทบจะไม่ต่างตัว Mate เก้า Pro เนี่ยนอกจากดีไซน์ที่สวยขึ้นถือแล้วเฮ้ยดูดีเลยอ่ะ
ค่ะ
ตัวแรมก็มากขึ้นหกกิกะไบต์ด้วย
อืม
ทำให้ดูแบบว่าเป็นเรือธงแบบว่าสมกับปี สองพันสิบเจ็ด
อืม เห็นด้วยนะ
อืม
ถ้าเป็นเก่งเก่งก็เลือกตัว Mate เก้า Pro เหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกคือดีไซน์อ่ะมันดูแบบ เฮ้ย สวยงามแล้วหรูหรา ประกอบกับกระจกที่เป็นหน้าจอโค้งสองด้านอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเทรนด์ของปีนี้ แม้ว่าเราสองคนจะเลือก Mate เก้า Pro แต่เชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่เริ่มเห็นสเปคที่ต่างกัน บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย ไม่เอา Mate เก้า Pro อ่ะ
เออจ่ายสี่พันไม่คุ้มไหมใช่ไหม
เออสี่พันไม่คุ้มไหม เพราะว่าอยากได้จอใหญ่ ห้าจุดเก้า นิ้วนะคะ
อืม
แล้วก็อยากได้การเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็แนะนำไปเป็น Mate เก้า แต่ใจจริงๆนะ ถ้าเก่งมีเงินนะ เก่งจะซื้อ Porsche Design อ้าว ถูกป่ะพี่
เอาเอามันก็ใช
ไหนๆไปต้องไปให้สุดมัน
่เออแต่ต้องบอกว่ามีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้เพราะมัน
Limited Edition ไง
limited ไง
ใช่ ใครถือที่เท่เลยเนาะ
ใช่อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของมูลค่าพอมีเป็นจำนวน
ค่ะ
limited edition แล้วเนี่ยบ้านเราขาย สี่หมื่นเก้าพัน ใช่ป่ะ
อืม
ถ้าเกิดใครไปกดดูตอนนี้ eBay ขายอยู่แสนหนึ่ง
เฮ้ยแพงมาก
เออ
ได้ราคาดีมาก แปลว่ามีคนเล่น คือหลายๆคนบอกว่า เอ้ย ไม่ไหวอ่ะ ถ้าไปไม่ไหวอ่ะ มีรุ่นให้เลือก แต่สำหรับคนที่ไหว ไปถึงรุ่นนั้นก็มีเหมือนกัน
ใช่แล้วก็อย่างเห็นคือประมาณว่าบางคนก็มีการเก็งกำไรไงไปซื้อมาเพื่อเอาไปขายต่อ
อืม ค่ะ อืม
บ้านเราก็เห็นว่ามีการแบบ limit ไม่ให้คนซื้อเยอะเกินกว่าหนึ่งหรือสองเครื่องอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะเห็นว่าก็มีเหมือนกัน
ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้แล้วแหละว่า สาม ตัวนี้ระหว่าง Mate เก้า Mate เก้า Pro แล้วก็ Mate เก้า Porsche Design ต่างกันยังไง และมีจุดเหมือนกันตรงไหน รวมถึงถ้าเป็นคุณจะเลือกใช้แบบไหนดี
สำหรับใครมีข้อติชมรายการหรือว่าคำถามต่างๆครับสามารถติดต่อกับเราได้ที่ Facebook Fanpage The Battle Update ครับ